สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนน้องนะครับผมที่อยู่ในโลกของออนไลน์ครับ วันนี้ผมอานนท์ผุยทาครับหรือว่าโค้ชนนท์ไอคอนครับเช่นเคยครับกับบรรยากาศฟ้าหลังฝนแบบนี้ครับ อาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะทั้งอาทิตย์เลยนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมก็ เช้าๆกับบรรยากาศนะครับผม
หลายๆคนสบายดีนะครับ
กับ ไอคอนนะครับผมแก้วโปรดนะครับเช็คอินที่เดิมครับ
หลายๆคนเนี่ยปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ
กับบรรยากาศที่
เข็มหนึ่งเข็มสองยังไม่ได้ฉีด
แบบนี้เลยครับผม ยิ่งได้กาแฟแก้วโปรดอย่างไอคอนนะครับผม 29 in 1 แล้วนะครับผม
เข็มสามจะบูทแล้วนะครับ
เพื่อสุขภาพครับ
ช่วงนี้ชีวิตไม่ต้องติดโหล เพราะว่าลุงตู่ยังอยู่อีกยาว
รสชาตินี่กลมกล่อมครับ กับกลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟอาราบิก้านะครับผมอุดมไปด้วยสมุนไพร 29 in 1 เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟทุกท่านถึงบ้านครับ ฝากไว้ด้วยครับไอคอนคอฟฟี่กาแฟป่นนี้ของคนไทย หาชิมให้ได้นะครับ